ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tank Town Thailand Pre-Season รอบ 2 ครับ วันนี้ เรามาดูกันว่าเกมนี้เป็นเกมที่2ฮะระหว่างทีมสีแดงกับทีมสีน้ำเงินนะครับ ไม่มีทีมครับ มีแต่เดี่ยวทั้งนั้นครับ แก่น้อยก็เข้ามาพายโลก็อยู่ครับพายโลอยากไปใจจะขาดครับงานออฟไลน์ ไม่มีตังค่ารถเมล์นะฮะส่วนน้ำโก้ก็อยู่ครับ ฝั่งสีน้ำเงินครับมีโกดแทงถึง2คันนะครับรอฮุกได้แต่ฝั่งสีแดงนี่จัดไป 4-1 นะครับ น้ำตาเล็ดฮะโกดก็โกดเถอะโกดเจอนี่ไปแกบครับ นี่ฮะ นี่ฮะอู 4-3 ครับ จังหวะไฟเมื่อกี้นะทำได้ดีนะสำหรับสีน้ำเงินฮะไม่เป็น 4-3 แล้วนะโอ้แล้วฮักแทงโดดก็มาจังหวะนี้แล้วน้องตับผ้าครับ ขี่หลินหุยมาฮะหลินหุยแทงนะครับแพนด้าเขาว่าน่ารักครับจะโดดสักเดี๋ยวโดดเสียบเข้าไปฮะหลับเฮงเกียร์แทงโดดมาอีกแล้ว05โดนฮุกเข้ามาแต่มีอันตีอยู่ครับ ปั่นน้ำโก้น้ำตาเล็ดครับโดนป้อมยิง จะตายหรือไม่จะตายหรือไม่ก่อนจะตายขอคิวก่อนแล้วกัน 7-7 ครับ สีแดงสีน้ำเงินสูสีมากครับผมเป็น7เท่าแล้วนะ โอ้โหนี่ฮะมันนี่ครับคิวไม่ได้ก็ไปพังคริสตัลตรงนี้ได้นะนี่ฮะเห็นเมาส์ผมปะผมพยายามที่ใช้เมาส์ให้ใหญ่ๆนะ แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวดูกันต่อนี่แพนด้าลีนุยโดดเข้ามาครับ เปิดไม้ไผ่ฮะเปิดไม้ไผ่ไล่ยิงแพนด้านะแพนด้าลินหุยครับแพนด้าลินหุยนะฮะ โอเค อะไรกันเดี๋ยวผ่านไหมฮะ98แล้ว04นะครับ เหลือ3นาทีกว่าๆครับ แล้วใครไปเข้าไปข้างในครับพ่อโอ้ย เดี๋ยว สำหรับคนที่คิวเยอะตอนนี้เป็นอาร์เกอร์อีกแล้วครับ โลแกนแทงที่เขาจัดมาครับคิวเยอะอีกแล้วครับ แล้วฮุกมาน้องโก้ก็ฮุกไม่โดนครับ แล้วเฮงเกียร์โดดเข้ามาโลแกนโดดซ้ำเข้ามาฮักแทงโดดซ้ำเข้ามาอีกโอ้น้ำตาเล็ดครับสำหรับโกดแทงกัน โอ้อาร์เคอร์โดนฮุกไปข้างหลังเพื่อนลุมโตะตายแน่นอน นี่ครับสำหรับทีมสีน้ำเงินนะ คนที่คิวเยอะที่สุดเป็นน้ำโก้ฮะจากช่วยนุ้ยขับ ใช่ป่ะใช่ป่ะจำผิดป่ะจำผิดจำถูกไม่เป็นไรฮะ12 เท่าแล้วครับผม2 นาทีกว่าๆถือว่าใช้ได้เล่นดีกันทั้งคู่นะบอกแล้วครับ มาเดี่ยวก็เปรี้ยวได้ซ่าเยอะไปก็ตรีนทั้งนั้นฮะนี่ครับโลแกนแทงมีอีกคันนึงครับเป็นไอซ์แคปป๊อปครับ ไอแคสป๊อปนะฮะ อาร์เคอร์ไพโล05เหลือ2 นาทีครับ แก่น้อยวิ่งมาแล้วครับฮักแทงครับเดี๋ยวมายิงก่อนหนึ่งทีโอ้หลบฮุกหลบฮุกแล้วโดนฮุกเข้ามาละน้ำตาเล็ดครับฮุกเข้ามาเยอะขนาดนี้ วิ่งดื้อๆหน้าตาเฉยเลยมาทำหน้าสลอนฮะ ทำหน้าสลอนไปเลยเมื่อกี้ฮะเอาแล้วโดนฮุกมาอีกแล้วครับ แล้วโดนโลแกนแทงบอกหลินหุยอันตีลงมาโดนยิงอยู่เนาะอาเคได้รูนิ้วมาเฮงเกียร์แทงโดดเข้ามาแล้วโดดมั่วซั่วละลุมฮุกกันไป Killer Spree ของใครครับท่านโอ้ ทำได้ดีมากครับ 17-14 นะครับนำอยู่ 3 ตัวครับ 05 มาหลบซ้ายหลบขวาจะยิงพยาบาลฮะจะยิงพยาบาลครับตัดกำลังข้าศึกครับเหมือนทุบหม้อข้าวหม้อแกงของข้าศึกนะฮักแทงรอจังหวะอยู่โลแกนแทงไม่สนใจครับ skill ผลักเข้ามาแต่ข้างบนครับทำหน้าที่ของเขาไปครับแกน้อยครับไปฆ่าคริสตันครับแล้วได้เพิ่มมาจำนวนการฆ่าอีก1ฮะเหลือนำอยู่3ตัวเหลือ1นาทีครับแล้วโดนมาแล้ว15แล้วมา10โอ้เป่าอู้ยังบวกครับจังหวะนี้ยังบวกกันอยู่ยังไม่ไปไหนมาไหนครับยังคู่ขี้สูสีดูดีดึงดังดึงดังฮะแล้วเป็นสีแดงที่นำอยู่4ตัวนะส่วนสีน้ำเงิน โอ้โหโอกาสตอนนี้ครับยังถือว่าใช้ได้ครับแต่รู้สึกว่าเฮงเจียนี่จะเปรี้ยวกันไปหรือเปล่าครับตัวนี้ครับเห็นปะฮะเมาส์ผมเล็กไปนะไม่เป็นไรฮะ โอเคนี่ฮะไปยิงคิตตันครับไอเกอร์บอกเอาคิตตันนี่แหละ โอ้โหแล้วนี่ก็บวกกันบ้านะไม่สนใจใยดีฮะแต่ถือว่าครับมีโกรธแทง2ตัวครับเดินซ้ายก็โดนเดินขวาก็โดนพายโลยังไม่ตายฮะพายโลยังไม่ตายครับพายโลยังไม่ตายแล้วสตันให้เพื่อนคิวไปได้ก็ยังไม่ตายอยู่ดีฮะ เสียงเริ่มแหบเสียงเริ่มแหบไม่เป็นไรครับเทพปีศาจครับ แพนด้ามาทำลายแพนด้ามาทำเป็นภาระฮะเอาไม่ใช่นะแพนด้าอาจจะแหลกก็ได้ไม่เป็นไรครับเราไม่ว่าครับเราดูที่ score kill ครับเราไม่ได้ดูว่าทีมใครแพ้ทีมใครชนะฮะสำหรับการ